สวัสดีค่ะ
พวกเรา
เป็นแค่ติ่ง
แต่อยากติดว้าวสวัสดีค่ะพี่ผีค่ะ
แอนค่ะ
กันนะคะ
วันนี้เราสามคนจะมา reaction ซีรีส์เรื่อง
รักสาปสูญ อี พี ที่สองจ้าหลังจากที่เขาจบกันแบบว่ามึงออกมาจากบ้านกู
เออทำไมต้องพูดไม่เพราะ
อืมคลุมเครือ
ตีนะตีนะอย่าให้เห็นหน้าดีดเกยดีดปากเลย
ตอนแรกก็เหมือน happy ตอนแรกก็เหมือน happy เหมือนจะหลงรักเขา
เออ
เฮ้ยผู้ชายใจร้าย
แต่ว่าเขาก็ยังไม่ถูกหลงรักขนาดนั้นนะ
เออหลงรักหลงรัก
แบบเอ๊ะอะไรนะอะไรเงี้ยเขาเรียกว่าเด็กคนนี้มีอะไรแต่สักพักปุ๊บเอ้ากูไม่ยอมที่จะเอออะไรฉันจะไม่ยอมให้คนที่เป็นฆาตอะไรนะลูกของฆาตกรอยู่บนในบ้านหรอก
อืม
คือฟังเขาก่อน
แล้วมันเกิดอะไรขึ้น
ใช่ไปดูกันเลยไหมล่ะ
ไป
ขอดู
ฮาลา ดีนเป็นบริการของคุณศิวัตร
เฮ้ย
ศิวัตรเมอร์ตัน กูคุ้นหน้าเขามากๆเลยวะ
กูกับมึงก็เพิ่งเจอเขาเมื่อวานไง
เหมือนกูเคยเจอเขาก่อนหน้านั้น
ชาติก่อน
นานมากๆแล้ว
ชาติก่อนแล้วแหละ
แต่ไม่รู้ว่าเจอที่ไหน
แต่ตอนนี้สิ่งสำคัญคือนามสกุลของคุณศิวัตร
เรื่องนี้มีสองคู่ปะเนี่ย
เมอร์ตัน
น่าจะ
ใช่นามสกุลเดียว
แต่แต่วันที่เราดู pilot เป็นผู้หญิงเลยนะ
ชื่ออะไรนะ
ชื่อไมเคิล ไมเคิลเมอร์ตัน เมียอะไร
เนี่ยโคตรน่าจะเหมือนสบิลกิน น่ะบักคือหนึ่ง
ไม่แล้วเบื่อ พ่อพ่อก็โอ้พ่อก็ส่วนพ่อลูก
ลูกก็ส่วนลูกอย่าให้เห็นนะว่าไปแอบรักน้องเขาน่ะ
เออ
นิสัย
ไอ้นี่
เออ
ขอโทษทีค่ะ
อืมอินไปนิดนึง
อาเสียใจด้วยนะเรื่องไมเคิล ส่วนเรื่องเงินเดี๋ยว
ไม่เป็นไรครับพี่เกด คือคุณพ่อเขาเห็นว่าเกดกับลุงสีหอมเป็นเพื่อนสนิทนะครับ ผมว่าถ้าเขาอยู่ตรงนี้เนี่ยเขาน่าจะทำแบบเดียวกันกับที่ผมทำ
เป็นเพื่อนสนิทเหรอ
อาเกดไม่ต้องกังวลนะครับเรื่องเงิน ผมไม่ได้เดือดร้อน
อุ้ยอย่าพูดอย่างนั้นห้ามคุยเขาไม่เดือดร้อน
งั้นก็ถือว่าเป็นเงินกองทุนสนับสนุนทีมเรสคิวแล้วกันครับ
หล่อเท่ใส่เปย์ซะด้วย
เออใช่ไหมแม่ก็หาอย่างนี้อยู่ หล่อเท่สายเปย์ซะด้วย support เราทุกเรื่อง
ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีมากครับ
เพราะว่าแม่ติ่งหนักอยู่
ช่วย support พี่คนนี้หน่อยได้ไหมคะ
เออแม่จะได้ support ลูกต่อจ้า
ทำไมถึงได้เป็นแบบนี้
อันที่เกตครับ คือ เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อยครับ
อ๋อใช่ครับ
เยอะเลย
โชคดีที่เจอคุณคุณเขากับทุกคนตรงนี้ก็เลยรอดกลับมาได้
นี่ เจอขุนเขาแล้วเหรอคะ
เอา
ใช่ครับ
ปะทูเดือดแน่
แล้วขุนว่ายังไงบ้างคะ
ไอ้ขุนยังไม่รู้เรื่องครับอันที่เกต
อันที่เกตแสดงว่าเห็นไหมเขาเป็นลูกครึ่ง
อันที่
เขาแสดงเป็นลูกครึ่ง
ครับ
แต่ก็
ไปดูต้นทางให้อา ถ้าขุนมาเรารีบมาบอกอาเลย
ได้ครับ
ยังไม่ทันได้ไป ปึ๊บ มาแล้ว เปล่ามากเลยประกอบ
ใจเย็นๆไว้
ไม่ทันแล้วครับ มันมานู่นแล้ว
กูมาแล้ว
ครับไม่ไม่มีอะไร
น้องก็เจ็บแขนอยู่บักห้านี่
มึงช่วยมันทั้งที่มึงรู้ว่ามันเป็นลูกของไอ้สารเลวไมเคิลเนี่ยนะ
เฮ้ยแล้วนี่มาด่าพ่อผมทำไม พ่อผมไปทำอะไรให้คุณ
ฮะ ฮะ
โอ้ย ตายแล้วมึงอ่ะ
จะพูดอะไร
เฮ้ย
ต่อยแม้กระทั่งเพื่อนเป็นบ้าบอก
พอแล้วแล้ว
เอ้า
ออกไปจากที่นี่
เฮ้ย
ไปดิ
คุณจะไล่เขาไปไม่ได้ คุณศิวัตรมีสิทธิ์อยู่ที่นี่
ผมไม่ให้ลูกฆาตกรมาอยู่ที่นี่
แต่คุณศิวัตรเป็นผู้สนับสนุนกองทุนเรสคิวของเราเขามีสิทธิ์อยู่ที่นี่ขุน
ผมไม่อยากจะเชื่อเลย ว่าอาจจะเข้าข้างไอ้ลูกฆาตกรที่มันฆ่าพ่อผม แล้วใช้เรื่องเงินสนับสนุนมาอ้างให้ผมยอมให้มันอยู่ที่นี่เหรอ
ขุน ขุนต้องแยกแยะต้องแค้นให้ถูกคน
ใช่
คุณจะเอาเรื่องในอดีตมาพานกับคุณศิวัตรเขาไม่ได้เขาไม่ได้รู้เรื่องอะไร แล้วอีกอย่างไมเคิลก็ตายไปแล้ว
มันควรตายด้วยมือผม
อุ้ย
ไม่ใช่ชิงตายห่าก่อนทั้งที่ยังไม่ได้ชดใช้
แบบนั้นไม่ได้
แต่เราเดินหน้าผ่านเรื่องนั้นมาไกลแล้วนะขุน วันที่ขุนบอกให้เปิดโฮมสเตย์รับแขกอีกครั้งขุนบอกเองไม่ใช่หรอ ว่าจะไม่ให้อดีตมาขวางอนาคตของเรา
เปิดอีกครั้ง
ก็แสดงว่าเคยปิดไป
ว่าถ้าอาบอกให้ขุนปล่อยวางตอนนี้
ทำไมถึงปิด
มันจะดูเห็นแก่ตัว อาอยากให้คุณศิวัตรเขาอยู่ที่นี่ก่อน
ผมอึดอัด ที่ต้องให้ลูก
อยู่คนละห้องค่ะอยู่คนละบ้านเนาะ
ก็แค่อดทนจนกว่าเขาจะหายดีไม่ได้หรอขุน
ผมอดทนตั้งแต่วันที่พ่อตายไม่ไปแก้แค้นตามที่อาขอร้อง แต่ถ้าวันนี้อาอยากให้ผมอดทนอีก ผมก็จะทำ
อ้าวก็ต้องเป็นอย่างนั้นนะคะ
อาจะลืมความเจ็บปวดในวันที่พ่อจากไป
มันไม่มีใครลืม
แต่ผมไม่ลืม
ฉันเบื่อ ฉันเริ่มเบื่อละ ฉันเบื่อยายผู้ชายงี่เง่า โป้ง
แต่เพื่อนก็อาจจะมีสาเหตุที่มันดีกว่านี้ก็ได้
นี่ใครก็ได้ช่วยบอกหน่อยได้ไหมครับ ว่าเขากับพ่อผมมีปัญหาอะไรกัน
อ่าเล่าสิทีเนี้ยอยากรู้เลย
ใช่อยากรู้
น่าจะต้องตรวจพวกเอ็กซเรย์อะไรเพิ่มเติมใช่ครับ
เดินไม่หยุด
โอ้ย
อะไร
มันงุนงิดขนาดนั้นไปต่อยต้นไม้ดูไป
เรียกร้องความสนใจ
อะไร
โยนแบบนั้นเก็บเองนะ อะไรไม่ต้องไปฟันตา
มึงทำอะไรเนี่ย มึงว่างเหรอ
เออ
มึงรู้ไหมกูจับตั้งนานอ่ะ
อืม
เรื่องกู
อ้าว
มึงจะลื้อทำไมวะเนี่ย
เออ
กูถามมึงตรงนะ มึงหงุดหงิดเรื่องคุณศิวัตรปะวะ สงสารกูเฮ้ย พ่อเขาตายต่อหน้าต่อตา ข่าวแม่งลงละเอียดยิบเลย
โอ้ยเบาได้เบาใจเย็นๆเว้ยไอ้ปั้นแค่แซวเล่น
ไม่รู้จักการสงบสติอารมณ์เลย
เออถ้ามึงเจอคุณศิวัตรอ่ะกูฝากบอกด้วยว่ากูโทรนัดหมอที่โรงพยาบาลไว้ให้แล้ว
เนี่ยโทรนัดนี่ให้นี่ไปก่อนไป
มึงก็ไม่บอกเองดิ
ฝากทาราลูกฝากทารา
โอ้ยไอ้นี่ก็เดินไป
ฉันจะเชียร์เชียร์ให้ทาราละ
เก็บด้วย
ศิวัตร จงไปรักกับทารา
เดี๋ยวกูเก็บเองก็ได้เพื่อน
คุณที่ใส่ไม่ดี แต่ก็ไปหาเรื่องเขาเบิ่ง แน่นอน
โรคจิต
นั่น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 
เห็นไหมว่าเขาทำอะไรไม่ได้เห็นไหม
ไม่นะนี่คือต้องออกมา ปิดผ้าข้างนอก
ไม่ได้เดี๋ยวเขาไม่เห็น
กล้องกล้องรับหน้าอยู่ข้างนอก แจ๋ว อะไร
เช็ดตัวเลย
จะเห็นตัวเขาเหรอ
เอ้า
อะไรย้อนแย้งใช่
เป็นอะไร ผีเข้าผีออก
เอาหลบทางกูดิ
ปรากฏว่าทาลายตรงนั้นจ้ะ คนที่ทำตัวไม่น่ารักก็ไม่สมควรที่จะได้
เชี่ยกับมันวะ
เป็น
แม่งก็ขึ้นลงลง
คนในดวงใจ
ประสาท
เห็นไหมเขาใช้มือเดียว
โบรเมื่อคืนนะสองศูนย์
เดี๋ยวเจอใหม่เดี๋ยวเจอใหม่บอกเลย
คุณก่อคุณทารา ผมไปเอารถของคุณทิ้งไว้ที่อุทยานมาให้ ก็เลยเอากระเป๋ามาด้วย
กระเป๋าของทารา
เออเหมือนว่าผมจะมีกระเป๋าที่ใส่ของสำคัญ
This one
อ๋อใช่ครับ
นี่ไอ้กล่องไปเจอที่เกิดเหตุและเก็บมาให้คุณ
ขอบคุณนะครับคุณก่อ
No worries brother This one too
กระเป๋าโอ้ thank you bro
คุณจะแช่เท้าเหรอ
อ๋อใช่ครับ
เดี๋ยวผมช่วยมา
ขอบคุณมากครับ
ระวังนะ
ฉันบอกแล้วคือช้า
จริงๆเนี่ยถ้าจะแช่เท้าให้มันลดบวมอ่ะคุณต้องใส่น้ำแข็งด้วยนะ
นั่นสิครับแต่ว่าเหมือนตั้งแต่ผมมานี่ยังไม่เห็นน้ำแข็งเลยนะ
อ๋อนี่ไง จริงๆอ่ะผมเตรียมมาให้คุณกินแต่ว่าใช้ไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวผมเอามาให้ใหม่
ได้ครับ
สมน้ำหน้า
เขาแขวนสร้อยอะไรกัน
เฮ้ยมามามาเดี๋ยวผมช่วยแป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ยแค่นี้ผมทำเองก็ได้ครับคุณทา
ไม่เป็นไร
เห็นแล้วเจ็บจี๊ดยังเจ็บจี๊ดยังเห็นยัง
ยังไม่เห็นยังไม่มา
สักครู่นะครับ
ระวังนะ
นี่ยิ้มมาเป็นไงล่ะ
แน่นเลย
เป็นไง
ลงเลยเย็น
เป็นไง
ครับ เย็นอ่ะ
แช่ไว้สิบห้านาทีผ่านไปสองชั่วโมงแล้วก็อย่าทิ้งไว้นานล่ะ
ครับ
โอ้ย สงสารอ่ะ
น้ำแข็งด้วย
เอาไปเก็บแล้ว
กูอีกแล้ว กูอีกแล้ว
เศร้าอ่ะสงสารอ่ะ
ถ้าไม่ไหวยังไงเดี๋ยวผมช่วยนะ
พี่เข้าใจ
ไม่ไหวครับแค่นี้สบายมาก
เรามันมาในช่วงที่พายุเขาเข้าอ่ะเนาะ
นี่ไม้ประคองผมวางไว้ให้ตรงนี้นะคุณจะได้ไปไหนมาไหนสะดวก
ได้ครับขอบคุณครับ
ไอ้ปั้นครับพี่ ทำไมมึงไม่ปิดประตู
ทำไมต้องเรียก
ขอโทษครับ
แค่นี้เดินลงไปปิดไม่ได้เลย
ไม่ได้ แต่เงินเดือน
อย่าให้เห็นว่าย่องไปหาเขาตอนกลางคืนนะ
อยากให้คุณศิวัตรเขาอยู่ที่นี่ก่อน เพราะว่าเขาเพิ่งเสียพ่อไปนะคุณ และเขาก็กำลังโดนตามล่า ชีวิตเขากำลังลำบากมาก คุณเห็นใจเขาหน่อยได้ไหม
หรือว่าได้ยินเสียงเหมือนกัน
เนี่ยเห็นไหมน้องต้องมาฝันร้ายเนี่ย
ป่วยหรือเปล่าไข้ขึ้น อ๋อบาดเจ็บอะไร
ว่าลูก
โดนนั่นเปล่าตัดสายผิดเปล่า
ไม่ได้เพราะว่าก่อนอันนี้มันมีพูดพูดถึงว่าเหมือนอุบัติเหตุใช่ป่ะ
กดกดล็อกกดล็อก
ไม่ ไม่ไม่ไม่ ไม่ ไม่
ฟังพ่อนะลูก
แม่แม่
ตามหาเมือง ตามพรนี้ให้เจอ มันจะช่วยให้ลูก พ้นคำสาปได้
คำสาปอะไร
คำสาปอะไร
ไปด้วยกันพ่อเราไปด้วยกันว่าไปดีผมไป
แล้ว
ไปด้วยกันว่า
ไม่หนีปม
ฟังพ่อ
อืม
ไป
คำสาปจะกูเหรอ
หรือว่าเขาเข้าไปทำอะไรแล้วต้องโดนสาปออกมาเหรอ
อืม มันจะตุ้มเหรอมันจะตุ้มเหรอ
ไปกันไปสุด มึงมาเรียกไม่สุด
อะไรนะ
เป็นเพราะมาเรียกับไอศูนย์ไอ้นั่นไง ที่เป็นผู้หญิงคนนั้นอะกับ
เออ อ๋อมันมีมันมีพลังอยู่แล้ว
โอ้ยเขามีพลัง
มันจะโกรธเหรอ
น่าจะ น่ากลัวนะเนี่ย แล้วน้ำก็เลยดับไฟ
เอ้า แล้วตัวเขาก็เป็นไฟไหม้ เอ้าจริงๆเราเอาออกมาได้อยู่เด้เขาเรียกว่าระเบิดเลย
ไม่มันดึงออกมาไม่ได้หน้ากากเกาะที่ไปแล้ว
นี่บอก
เฮ้ย เสียงอะไรวะ
อ๋อดังมาจากห้องคุณศิวัตรครับพี่
โอ
เนี่ย
้ ยอ๋อที่ให้ปิดนี่คือจะโดดข้ามอ๋อจะเป็น
อยากอืม
แล้วมึงจะให้กู
พระเอก
เออเดี๋ยวมันไม่
ปิดประตูทำไมวะ
โอ้โห
เท่เดี๋ยวมันลงบันไดเกิน
ถ้ามึงจะโดด
เออ
ไปอะไรอย่างเงี้ย
โชว์
ปะโถเอ้ย
เออ
ว่าอยู่
อยากจะโชว์ก็
แล้วจริงๆคืออยากมาหาเขา
อืม
เอาทางเข้าไปเลยปะล่ะ
คุณ คุณเปิดประตูหน่อย
ไม่แล้วค่ะเขาก็บดี
ไม่
เออ
ไง
รู้ว่าประตูมันจะพังเอานะ
หนูว่าไม่ใช่ผลักเข้าไปโอ้จังหวะโบ๊ะบะเออ
คุณได้ยินผมไหม
ชื่อดื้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 อหรือเปล่า
เออ
มันเปิดได้
อ้า นะคะ
โอเคไม่ใช่ซื้อดื้อแล้ว
บอกมีชื่อดื้อ
เสียงพวกแหกปากลั่นบ้าน ผมไม่อยากให้ใครมาตายที่นี่
โอ้ยปากอะเนาะ
ขอโทษทีอ่ะพอดีผมฝันถึงตอนที่พ่อตาย
ได้เข้าใจเขาอยู่หรือเปล่าเธอก็เคยสูญเสียนี่
แล้วเธอดูสภาพเขาที่นี่ต้องมาเปิดประตูให้เธอเนี่ย
สงสารกูเฮ้ย พ่อเขาตายต่อหน้าต่อตาข่าวแม่งลงละเอียดยิบเลย
สงสารก็ส่วนหนึ่งแต่เธอชอบเขาแล้วบอกมาเดี๋ยวนี้ เฮ้ย จับมือ
ยัง มาได้จับมือ
เขาวัดไข้เขาวัดไข้
จับเอ้ย วันไข่กับขืน
เป็นไข้
น้องก็ไม่สบาย
งงชีวัตงง มึงข่าวไม่
เดี๋ยวผมมา
ต่อยกูเลยตกแรงมากมาจับว่ากูเป็นไข่นึกว่าเป็นไข่
นี่อย่างวะ
แป๊บนึงเธอตามผมมาเนี่ยช่วยดูสภาพขานิดนึง
เดี๋ยวผมมา
อ๋อเดี๋ยวตาม
อ๋อเดี๋ยวผมมาได้ยินตามผมมา
เดี๋ยวผมมา จะให้ตามไปสภาพไหนก่อน
นี่ได้ดูแลละ เป็นคำ
กินซะ
กินอย่างง่าย
ส่วนคนเราเนี่ยตั้งสติแล้วตั้งสติ
อืม
กินดีนะอ๋อไม่เป็นไรหรอกเราก็
เออทำใจก่อน
จริงเหรอ
อืม ขอให้ใจหน่อยนึง
ถอดเสื้อ
รู้แล้วต้องกิน
ดีนะหนูไม่กินยายา
พี่ก็เป็นคนไม่กินยายากแต่แค่ต้องขอทำใจนิดนึง
ไม่ไม่ต้องทำใจด้วย
ยากเลยพี่อะ
เอ้า
อุ้ย
เห็นไหมว่ามันถอดไม่ได้ถอดให้น้องดิ
มาผมช่วย
ฮะ มันทอดแบบนี้เหรอ
ไม่มันถอดที่ท่าไหน
มันทอดแบบนี้เหรอ
โอ้โห
สองตลก
มันมันแป้ง
อ๋อเมื่อกี้เมื่อกี้ถอดผิดแล้วถอดใหม่
ค่อยๆนะคน มา
เธอแอบจ้องหรือเปล่าเธอแอบจ้องหรือเปล่าเธอแอบจ้องหรือเปล่า
มันมันง่ายดายมากเลยการแบบเขาอยู่เฉยเฉยมากการแบบถอดให้เขา
เอา แล้วเขาจะเช็ดไง
ไม่หมายถึงถอดเช็ดต้องเช็ดเองค่ะ
เห็นไหมว่ามันเจ็บอ่ะมันเช็ดไม่ได้เข้าใจไหม
อ้าย
เช็ดทำไม
มา ผมทำให้เอง
เออ
เออ
ก็แค่นั้นแหละ
อยากทำให้เขาก็ทำไปอย่าแบบแบบ
เออ
ปากแหกได้ปะ
เบาๆได้ปะ
ตัวแดงหมดแล้วนะ
เออเช็ดเบาๆได้ปะ
น้องก็ตัวแค่เนี้ย
เออ
ตัวเองก็ตัวเท่านั้นน่ะ
เออ จะทำรุนแรงมันทำไม
คนไม่สบายเขา
อย่าให้เห็นนะว่าตอนรักกัน
ทำไมมันจะไหม
มือจะฮอกไง
ลุกขึ้น
โหสั่งเป็นนั่นเลย เออ ตามระเบียบพักเหรอ
ถอดกางเกงด้วย
หล่อเลยอ่ะ
ถ้าไม่ถอดผมจะเช็ดยังไงอ่ะ
โอ้ก็เช็ดแค่ตึงครึ่งขาไง
ก็ใช้แค่ตัวไง
เฮ้ย
อุ้ย
หมดเลยอ่ะ
เขาใส่กางเกงใน
ใจเย็นเลยดิ
ไม่แล้วคือเพิ่งรู้จักกันอ่ะแล้วต้องไปแก้ผ้าต่อหน้าคนหนึ่ง
อืม
เรานั่งด้วย
ใส่กางเกงอยู่เขาใส่กางเกงอยู่
เรานั่งดูจริงๆโอ้คิดดีไม่ได้เลยคิดดีไม่ได้เลย เออคิดดีไม่ได้เลยตอนนี้ ไม่แล้วมันจำเป็นต้องนั่งเก้าอี้เหรอ
ไม่แล้วมันกูก็เขิน
ไม่ ไม่แล้วประเด็นอ่ะขอโทษนะแม่คนป่วยนอนเตียงเราก็เช็ดก็ได้
เออ มันจะไม่มีไม้บังไงเห็นไหมอ่ะก็ถ่ายเสาบังมันจะไม่มี
ใครเขินไม่มี
เออ
เสาบังแม่
ไม่แต่
คงไปไงคงไป
ผ้าห่มมีนะผ้าห่มมีใช่ไหม
ไม่ ไม่คือต้องเก้าอี้มานั่งแบบนี้ด้วยเหรอ
เฮ้ย ตรงนั้นไม่ต้อง
อืม
เดี๋ยวผมเช็ดเอง
เออมันจะซ่อนเร้นแล้วเข้าใจไหมลูก
position มัน มันค่อนข้างสุ่มเสี่ยงอยู่
เออ
ไม่แล้วมันต้องเตรียมเก้าอี้นั่งคืนในการเช็ดอ่ะ มีเสื้อผ้าแค่นั้นแหละไม่ต้องเลือก
อืมสามตัว
มีเท่านั้นน่ะ
เออกางเกงก็มีตัวเดียว
ก็จะใส่ให้เขาเหรอ
มา
โคตรขิงขิงฮารานะฮาราได้แต่แค่เท้าอันนี้ทั้งตัว โหฮาราน่าเศร้าเลยอะ
ค่อยๆยกขานะคุณ
อุ้ย
มา
ช่วยยกขานะคุณ
มาผมช่วย
อย่านะอย่าผลักนะกางเกงขาสั้นไม่มีเหรอ
เก็บเจ็บข้างนู้นลูก
เออ
ข้างนี้ข้างนี้โอเคอยู่
ไม่มันมันอันนั้นมัน
มัน มันอ๋อมันง่ายอ๋อ
น้ำหนักไปไง เธอไม่คิดเลยจริงเหรอ
ไม่แต่เธอ
เธอนิ่งโคตร
เธอดูแลมากดีมากเลยอ่ะเธอต่อยเขาอ่ะเธอคิดภาพเลยนะ
ทำไมมึงใส่ยัง
ทำไมเอาเสื้อแขนยาว
เอาแขนลงเท่าก่อน
มันใส่ยากอยู่นะ
หนาวไง
เพ
อากาศมันเย็นในโกลกา
ราะนอนกอดเขาไปเลยสิเรา นอนกอดไปเลย
เขาคิดแล้วมันเป็นอะไรอ่ะ
ใช่ไหมเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย
โอ้เป็นไรอ่ะ
ผีเข้าผีออก อารมณ์ไงคนที่เป็นลมก็จะมีอารมณ์แปรปรวนไงเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายพัดวนไปวนมาเหมือนพายุทอร์นาโด
มาโทษนะครับ นั่งลง
ไปตรวจโรงพยาบาลหน่อยนะลูก
จิตเวชต้องเข้า
อาการนี้ตรวจไม่ได้
ไผ่ไบโพลา ขึ้นลงขึ้นลง
เออแล้วไงต่อไหนนั่งจับเข่าเขาดูดิ
อะไรอ่ะ ถอดสร้อยทำไม
แล้วยังไงถอดทำไม
อืม
แล้วก็จะเอาไปดูจุ๊บเหรอ
แบมือ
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 เอาอยู่ดีๆก็ให้แบมือคนก็งงสิคนก็ขอสงสัยหน่อยไม่ได้หรือไง
เออ
จี้หญิงแก้วสิวลึง มีพลังที่จะช่วยให้คุณเจ็บปวดน้อยลง
มาเวนี้
เอาแล้วอยู่ในคอเขาก็มีเขาไม่เห็นช่วย
แต่ถ้าคุณไม่เชื่อ
ผมเชื่อครับ
ไม่ตัวนี้มันดูดซับไงมันดูดซับพลังหรือเปล่าความร้อนอ่ะไอร้อนอ่ะ ไม่เป็นไรหรอก เข้าใจเถอะ เชื่อเลย
มือไอ้ขุนเข่าหรือเปล่ามันดูด
อืมฉันก็ว่าอยู่
หรือว่าขุนเข่าก็มีพลัง
มีมีพลัง
หมายถึงว่าไม่ใช่หมายถึงว่าเขาก็สามารถปล่อยพลังมาได้เหมือนกันหรือเปล่า แล้วเขาเอา ลมมา ทำอะไรหรือเปล่า
ลมพัดกระหน่ำ
หรือว่า น่าจะเป็นแบบไอ้คนที่เข้าไปในถ้ำเนี่ยทุกคนโดนคำสาปหมดเลยหรือเปล่า
เออกัน
แล้วก็เรามาส่งไอ้ไอ้สร้อยนี้ก็คือแบบเอาปกป้องลูกไว้
หรือเปล่า
หรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าไอ้คนนั้นก็มีใช่ไหม แสดงว่าแม่เขาคนนั้นก็ต้องเข้าไปด้วย
เพราะนั้นนะมีใครเข้าไปตัวแน่
เพราะว่าไม่น่าเขามีสร้อยตั้งสามสร้อย
เฮ้ย
กลิ่นเลือดด้วย
คุณเห็นอะไร ผม
เห็นน้
ฮะ คุณเห็นอะไร ผม
ำน็อก
ขุนเขาฝังใจว่าพี่สิงขอนตายเพราะเรื่องนั้น
โอ้ยมัน
ถ้าคุณอยากอยู่ที่นี่ห้ามพูดเรื่องตามหามึงตามพอเลี้ยงให้ขุนเขาฟังเด็ดขาด
ผมไม่เห็นอะไร
ผมไม่เห็นอะไรทั้งนั้น
หน้าตาคงไม่เห็นเลยตกใจขนาดนั้นเชื่อเหรอ
ยังไงก็ขอบคุณนะครับที่ให้ผมอยู่ที่นี่
ผมจะให้คุณอยู่ที่นี่จนกว่าคุณจะหายดี แต่ถ้าคุณสร้างปัญหาเมื่อไหร่ คุณต้องออกไปจากที่นี่ทันที
น้องมันจะไปสร้างปัญหาเลยเดินก็เดินไม่ได้เลย
เออมีแต่คนอื่นจะมาสร้างกับมัน
เอออย่างเช่นเธอในตอนนี้เธอสร้างปัญหา
เตะเก้าอี้ ผีบาผี รำคาญ แต่เขาหล่อเนาะเขามีแบบคาริสม่าตัวเองมากทั้งคู่
พระเอกไบโพล่าหรือเปล่า
ก็ว่า
อยากดีก็ดีอยากร้ายก็ร้าย
อืม
อย่าง
เออ อย่าง ผีบาผีโหง
เธอสนิทสนิท
ไม่เป็นไรนะลูกแม่ปกป้องหนูอยู่
แม่ปกป้องหนูอยู่ด้วย
ใช่ แม่ดามันอยู่ลูกไม่ต้องห่วง
นอนหลับสบายได้เลยลูก
เออ
ถ้าทางจะหลับสบาย
อืม
ในทุกวันที่สิ่งเก่า
หายว่ะ
โดนทดแทนด้วยสิ่ง
หายเลย
หายเลยไม่เจ็บเลย
ใหม่ ไม่ว่าสิ่งใดๆล้วนแปรเปลี่ยนไปทุก
เอาหายหายดีแล้วอ่ะเขาจะไล่เราออกไหมเนี่ย
เออคุณจะหายดิ
ต้องไปแล้วดิ
เออ
มวนไว้ก่อนลูกม้วนไว้ก่อน
คงเหลือเพียงแค่สิ่ง
ม้วนไว้ก่อนนะ
หนึ่ง
อย่าถอด
ไม่นี่ไงเอาขาลงแล้ว
คือรักเดียวที่ฉัน มี กี่หมื่นพันปีรักเธอคนนี้ไม่เคย
เพลงนี้อยู่ใน list เพลงที่ฉันชอบแล้วฉันก็ ปักไว้แล้วด้วยว่าฉันฟังทุกวันเลย
เปลี่ยนแปลง เก็บความรักของฉัน
หายเลย
เอาไว้เพื่อรอวันที่จะได้
เก็บก่อนเก็บลูกเด็กคนเขารู้ไม่ได้ไม่ได้
พบกัน จะกลับมา
อุ้ยลูกเดี๋ยวเขาก็โดนจับได้แล้วในห้องกระจกด้วย
ไม่แต่หนูทำแบบนี้ไม่ดีนะ
ฉันกลัวฉันกลัวโดนจับได้แล้วโดนด่าอีกโดนเกลียดอีกอุ้ยลูกก็หาแต่เรื่อง บ่ขอขางละ
ต้องเป็นลุงสิงขอนแน่ๆเลย
หาอะไรของหนูเนี่ย ลุงสิงคอน
หน้าตากวนประสาทกันในรูปเลย
อ๋อ
พระเอก
ไม่แต่หนูมาหาอะไรของเขา
อืมดูเลยกลัว ดูผ่านอันนี้ดูผ่านสีเหลือง
อุ้ยอุ้ยมันโอ้ยหนู
อุ้ย
อย่าไปรื้อแบบนี้
อย่าทำอย่างนี้ แน่เลยแน่เลยเดี๋ยวมาแน่เลย นั่นมาหรือยัง
ไม่หนูหนูไม่ควรไปรื้อของคนอื่นแบบนั้นลูก
มาแล้ว
นี่ไงเจอละ
เจออะไร
กล่องอะไรสักอย่าง
อืมกลัวแม่กลัว หมอนแม่กลัว กลัว อะไร
คืออะไรสักอย่าง
สร้อยไง
ทำไมถึงมีสร้อยอีกอัน
ไม่อันที่อยู่ก่อนนั่นแหละ
ไม่สร้อยนั่นแหละ
ฉันว่าพระเอกมันต้องวางแผนได้แล้ว
ไม่ไม่
มาเจอแล้ว
คุณเข้ามาในห้องผมทำไม เอาสร้อยผมคืนมา
ไม่ เมื่อคืนคุณสัมผัสได้ใช่ไหม
เอา
พาผมไปเมืองตามพอลิง ผมต้องใช้มันเพื่อเปิดประตูเมืองนั้น
เพอเจอร์ เลิกตามหาเมืองนั้นได้ละ เอาสร้อยผมคืนมาเอามาปล่อย ไม่เอาคืนมา
มือลงไม่
บอกให้เอาคืนมา เอาคืนมา
ไม่
สิวัต
ผมต้องไปตามหาเมืองตามพอลิงปล่อยผม ไม่ เอาสร้อยผมคืนมา ปล่อยผม ผมจะควบคุมตัวเองไม่ได้แล้ว ปล่อย
เออมีไฟ เอาไม่คือคำสาป
ควบคุมตัวเองไม่ได้หรอ
เออ
ถ้าเขาโกรธหรือเขาอะไรหรือเปล่า
เฮ้
เอา
ย เอาจบแล้ว
เอา
อุ้ยก็จบลงไปแล้วนะคะกับ
รักสาปสูญ อี พี ที่สองจ้า
มัน
สนุก
สนุกมาก
เออ
สนุกมากแล้วฉันก็ลุ้นมากก็จบลงแบบให้ฉันลุ้นอีกแล้วทำไมต้องทำอย่างนี้
แล้ว เราก็มีปมขึ้นมาให้ฉันอีกแล้ว
ใช่
ว่าคำสาปคืออะไร
ไม่
ใช่
ทำไมถึงโดน
แต่อันนี้มันอี พี ที่สองไง
เราอาจจะต้องใจเย็นแต่ว่ามันมันแบบว่ามันแบบว่าจบลงในการที่แบบเออผมจะควบคุมตัวเองไม่ได้อีกแล้ว
เออ แล้วก็ไฟฟู่
แล้วหลังจากนั้นก็คือมีตา
ตาตรงนี้แล้วก็ตาก็เขียว
ตาของ
เป็นสัญลักษณ์
ด้วย
เออ
ของความฟิวตรงนี้ไปดูดู
อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้
ทำไมตัดจบอย่างนี้อ่ะไม่น่ารักอีกแล้วนะคะคุณพี่เอ พี่เอไม่น่ารักนี่ ไม่น่ารักเลย
แต่ ทางนี้ทางนั้นเรื่องนี้ออกอากาศทุกวันพุธเวลาสี่ทุ่มครึ่งนะจ๊ะทางช่องอ่าสามกด
อืม เออ
เอช ดี เนาะ
อืม
หรือว่าดูผ่านอ่าแอปพลิเคชันอ่า T Plus ได้เลยแต่ว่าถ้าใครอยากดูเวอร์ชัน uncut ย้อนหลังก็ทาง อะไรนะ
YouTube
อ่า YouTube ของอะไรนะ
A Y U
ใช่เอ
เออแอล
ว ายยู
ยูเอ็น Entertainment ได้เลยนะจ๊ะ
สนุกมากทุกคนฉันอยากให้ทุกคนไปดูเอกก็หล่อนางเอกก็
กำลังมัน
นางเอกก็นางเอกก็หล่อคือจริงๆอ่ะฉันว่าแม้กระทั่งคนที่เป็นแบบตนเป็นทาราเป็นอะไรอย่างเงี้ยเป็นปันเป็นอะไรหล่อหมดนะทุกคน
มันลงตัวมันลงตัว
และและนางเอกนะแบบผู้หญิงก็สวยอุ้ย
อืม
จริง
เราต้องเชื่อมั่นในตัวพี่เอเห็นไหมล่ะครั้งแรก
ใช่
สนุกเด้อ
เออ
จากปมเอ่อการตัดต่ออะไรเงี้ยดีแบบว่าไม่ไม่ไม่ยืดเกิน
ไม่ยืด
ใช
เออมันก็เลยแบบว่าอุ้ยสนุกแล้วแต่ว่าตอนจบอะก็คือเธอ
่
พี
เอาอีก่แล้วอ่ะ
คุณพี่ทำค้างคาอีกแล้วอะตอนจบอะ
เออ
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมกับคนที่เธอไม่รักอย่างพวกเรา <laughs> เมตตากันหน่อยได้มุ้ย
เออก็นั่นแหละค่ะสุดท้ายนี้พวกเราก็ขอฝากช่องของพวกเราด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
เออ
subscribe กดกระดิ่งให้กับพวกเราด้วยถ้าใครอยากจะมาพูดคุยก็คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยจ้ะส่วนวันนี้พวกเราก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ อี พี หน้านะจ๊ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบา ย